เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้ Facebook เขามีฟังก์ชันใหม่นะ เราสามารถสร้าง Facebook ขึ้นมาเพิ่มโดยใช้ Account เดิมได้แล้วนะคะ ขนาดคนยังมีโลกสองใบเลย แต่ Facebook เขาให้เรามีโลกเพิ่มอีกตั้งสี่ใบนะคะ เดี๋ยววันนี้สร้างเงินในอากาศจะพาเพื่อนๆไปเปิด Facebook ใหม่จาก Facebook ตัวเดิม แต่ก่อนเพื่อนๆจะไปดูการเปิด Facebook เพิ่ม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ตามสร้างเงินในอากาศมาเลยจ้า
วิธีสร้าง Facebook ใหม่จาก Facebook เดิม เข้าไปที่หน้า Facebook ของตัวเองเลยค่ะ จากนั้นกดที่ขีดสามขีดด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดที่ลูกศรตรงนี้เลยค่ะ ในนี้จะมีเพจทั้งหมดที่เพื่อนๆดูแลอยู่ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยค่ะ เห็นไหมคะจะเจอกับสร้างโปรไฟล์ใหม่ที่เป็นเครื่องหมายบวกค่ะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยจ้า สร้างโปรไฟล์ใหม่โดยใช้ชื่ออื่นและไม่ต้องใส่ชื่อจริงก็ได้ กดเริ่มกันเลยค่ะ ตรงนี้เขาให้ใส่ชื่อโปรไฟล์ค่ะ สร้างเงินในอากาศตั้งชื่อว่าไม่บอกชื่อจริงแล้วกันค่ะ ตามที่เขาบอกว่าไม่บอกชื่อจริงก็ได้ ตั้งชื่อเสร็จแล้วกดดำเนินการต่อเลยค่ะ ในนี้ก็ให้ใส่รูปหน้าปกกับรูปโปรไฟล์ค่ะ เพื่อนๆสะดวกก็ใส่เลยนะคะ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อเลยค่ะ ในนี้มีรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆให้เพื่อนๆได้อ่านกันค่ะ อ่านเข้าใจแล้วกดสร้างโปรไฟล์เลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็มีโลกใบที่สองที่สามที่สี่เอาไว้ใช้งานกันแล้วค่ะ Facebook ใจดีให้เราสมัครเพิ่มได้ตั้งสี่เฟซค่ะ